1,000 คน
อืม
จะลงคนละคนลงคนละ5,000 5,000 5,000นะคนละ5,000
อืม
1,000 คนก็เท่าไหร่แล้วล่ะ5 ล้านเข้าไปแล้วเราก็สามารถที่จะศักยภาพของเขากลุ่มนี้ก็อาจจะมีสัก3
อืม อืม
ล้าน4 ล้าน5 ล้านเข้ามารวมกัน แล้วก็จดเป็นรูปบริษัททำหุ้นออกมาทั้งหมดแล้วก็แจกกระจายหุ้นให้แต่ละ ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ แต่มันจะดีกว่าแล้วมันก็พอได้เงินมาปั๊บมันก็จะมีองค์ก็มีฝ่ายบัญชีที่รับเงินเข้ามาว่ามีเงินเท่าไหร่เท่าไหร่เงินตรงนี้เอาไปใช้อะไรมั่งมันก็จะมีรายละเอียด มันจะมีเงินอ่ะสำหรับมาจ้างคนในการทำงานด้วยไม่ใช่ว่าเราทำแล้วคือทำแต่ใจมันไม่ได้มันต้องมีเงินก้อนสำหรับจ้างคนมาทำงานฝ่ายบัญชีมั่งฝ่ายนู่นฝ่ายนี่มั่ง มันต้องมีด้วย ถ้ามันไม่มีมันก็ทำอะไรไม่ได้ส่วนกรรมการในช่วงแรกอาจจะทำมันฟรีไปก่อนเพื่อที่จะให้บริษัทมันนั่นแต่เชื่อเถอะถ้าเกิดออกมาในรูปนี้ปั๊บไอ้ทางพิพิธภัณฑ์เสร็จรับรองปั๊บรับรองไม่ว่าง จันทร์ถึงอาทิตย์อะไม่มีหรอกมีแต่คนจะมาปืดปืดปืดตรวจ พอตรวจเสร็จปั๊บไปรับรองอีกอาทิตย์หนึ่งก็เพื่อส่งไปให้พิพิธภัณฑ์รับรองมาเสร็จก็ได้ มันก็น่าจะนั่นแล้วอย่างพอเห็นมันไปได้แล้ว ถือว่าตรงนี้มันเป็นมาตรฐานของประเทศไทยแล้ว มาตรฐานของประเทศไทย เพราะมันยังไม่มีหน่วยงานไหนที่รับรองเซียนพระ ตอนนี้เลย
ยังไม่มีไม่เคยมีใครจดรูปบริษัท
ยังมี อย่าง
มีแต่สมาคม
แนว มีบริษัทนะเป็นบริษัท โตเจ็ดจดบริษัทแต่บริษัทเขา ไม่มี ราชการ
อืม
รับรองอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ของเราเนี่ย พอเราตรวจจากนี้เสร็จเราไปพิพิธภัณฑ์เขารับรองอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าของเราตรวจถูกต้องเพื่อที่จะส่งออกเพื่อที่จะจำหน่ายในประเทศเนี่ย
มันมีราชการอ้าง
และพอมีราชการอ้างอิงปั๊บใครจะมาเถียงเราล่ะ
อันนั้นของ ของที่แช่ในสถานไม่มี
มันก็ไม่มีใครเถียง
มันมาตรฐาน
มันมาตรฐานแล้ว คือผมอยากจะให้มัน
โทน
คือตอนนี้มันมีกลุ่มวิทยาศาสตร์เนี่ย 4-5 กลุ่มถ้ามันรวมกันได้เลยเนี่ย
มันก็ ออกไปแล้วพระเอง ถ้าเออวันหลังมันไปทำแบบเรา
มันก็จะโตเร็ว แต่ว่าถ้าเราทำกลุ่มของเราเนี่ย
มันไม่มี มันก็ซื้อได้
คือมันทำได้ถือว่าเรามีทุนแค่3 ล้าน4 ล้านกว่าเราจะขึ้นไปเนี่ย
อืม
มีเครื่องตรวจอายุเนี่ยมันก็ยังจะนั่นแต่ถ้าเรามีเครื่องตรวจอายุเลยเนี่ย เท่ากับว่าเรานำหน้าเราล้ำหน้ากว่าทุกกลุ่มเลย
มาตรฐาน
มาตรฐานเลยทีนี้ ใครก็คือพอมาตรฐานไม่ใช่ระดับประเทศมันจะไประดับโลกเลย เนี่ย
เพราะเดี๋ยว
มันจะไปเรื่อยๆ
นี้มันใน วงการพระมันเป็นอยู่ต่างประเทศซะเยอะ
ถูกต้องครับ
คนไทยเรากลับ โลต่ำลง
เพราะว่าต่ำลงตรงที่ว่าคนไทยถูกเสื่อมไปไง
ปีนี้จดบริษัท
แต่ว่าต่างประเทศเขาเล่นกันเขาดูเขามีเครื่อง ต่างประเทศในไม่ว่าจะเป็น ในสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันเนี่ยเขามีเครื่องตรวจตั้งนานแล้ว
อ่า จีนพวกนี้ก็มี
เขามีเครื่องตรวจแล้ว
มาตรวจในโลหะ
มันมีคนคนหนึ่งก็
ก็ตรวจ
ตรวจในวัตถุ
ซื้อเครื่องนี้
แล้ว
ที่อยู่ในองค์พระ
ก็ต้อง
เนี่ยผมเอาเครื่องมาจาก
เสร็จ
คือเขาตรวจเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เครื่องมือตรวจอายุ
ตัวที่เขาซื้อมา
มันยังไม่ก็คือมีอาจารย์ทัศน์เนี่ยเขาไปค้นคว้าแล้วก็เป็น เครื่องแม่เหล็ก
อืม
ไฟฟ้าเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
มันตรวจออกมาแล้วใกล้เคียงมาก งั้นถ้าเราได้เครื่องนี้มามันก็เท่ากับว่าไม่มีใครสู้เราได้ในประเทศไทย
ตรวจเสร็จแล้วเราไปดู
มันเป็นตัวที่ตรงนะ เวลานี้เนี่ยถ้าเป็นจดเป็นรูปบริษัท มันจะเหนื่อยเรื่องบัญชีหน่อย
บัญชีไม่เป็นไรหรอกครับบัญชีเรามีแค่คนทำบัญชีเป็นเรามีเงินอยู่แล้วเราจ้างได้แล้วก็ผู้ตรวจสอบเท่านั้นเองผู้ตรวจสอบแต่ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรเรามีพนักงานบัญชีสำหรับทำบัญชีเงินเข้าออกอะไรต่างๆคือผมถึงบอกมันต้องมีทุนไง
คือ ในรูปบริษัทถ้าเราเสียแวตเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก
เรื่องเดียว
มันไม่มีอะไร
เพราะเราต้องจ่ายแวตอยู่แล้ว
อืม
แม้ถ้าเป็นบริการมันก็ไม่มันเป็นบริการก็แวต นะครับบริการเนี่ยเปิดก็คือว่ารับเขาเรียก เกณฑ์เงินสดก็คือรับเงินสดถึงเปิดบิลแต่ว่าถ้าเป็นอย่างอื่นซื้อขายมันต้องอันนั้นก่อนเปิดบิลเลย เปิดไปเสร็จเปิดรัฐเลยอะไรพวกนั้น มันเป็นคนละรูปก็คือตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะที่ต้องมาเข้าใจกันอีกทีนึง
ซื้อกันแบบไม่แวะก็ได้
ซื้อกันแบบก็คือไม่แวดไอ้ตรงนี้เราไม่ขายเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อขายเรารับฝากขาย เรารับฝากจากลูกค้ามาแล้วลูกค้าราคาเท่าไหร่ให้โทรหลังไมค์เพราะการที่จะให้โทรหลังไมค์เนี่ยเนื่องจากว่า ถ้าเราขายทุกวันนี้ถ้าเขาขายกันนะ มันเป็นธุรกิจตลาดแบบตรงตามพระราชบัญญัติธุรกิจแบบตรงและตลาดแบบตรง
ครับ
ของประเทศไทยมันต้องไปจดทะเบียนที่สคบ
ถึงนั้นนะเดี๋ยวผมลง
ถ้าไม่จดทะเบียนที่สคบเนี่ยทุกวันนี้ผิดกันหมดที่ไลฟ์ขายพระเนี่ยผิดกันหมดครับ แต่ยังไม่มีใครดำเนินการ นะเราจะรับขายถ้าเกิดว่าเรารับซื้อรับขายมันจะมีแวตไม่ได้ แต่ถ้าเรารับฝากขาย ไม่เป็นไร ก็มีแวตในการ ค่าบริการเท่านั้นเอง ส่วนซื้อขายคุณไปว่ากันเอง มีหลายวิธีที่จะนั่นพอดีว่าผมเป็นทนายภาษีอากรด้วย ดังนั้น จะรู้เรื่องพอสมควร เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยรวมกลุ่มกันได้ไหมเท่านั้นเองถ้ารวมไม่ได้เราจะเริ่มของเราก็เริ่ม แต่ลองดูก่อน ถ้ารวมได้มันจะไปได้เร็ว
เพราะเราที่ผมบอกอะ แค่ตัวเนี้ยมันก็ต่อคิตตี้ได้แล้ว
อืม
ต่อคิตตี้ได้จริงๆเพราะผลการตรวจสอบที่ผม
ใช่ใช่
เคยตรวจจบตรวจอัญมณีส่งไปนะครับ
อืม
เขาประมูลได้จริง
อืม
ของที่เอาไปจากประเทศเราเนี่ย
ครับ
แต่ไอคนที่นำไปประมูลเนี่ย มันเบี้ยว
อ๋อ
มันเอาพอมันประมูลเสร็จมันหนีเลย
อืมอืม
แต่ DNA เราเนี่ย ไปปรากฏอยู่ที่สถาบันแล้ว
อืม
เขายอมรับ
อืม
ทีนี้ เรามีด็อกเตอร์นิวัฒน์เนี่ยที่จะมาต่อจิ๊กซอว์ตัวนี้ครับ
อืม
เพราะตอนนี้ คิตตี้เขาก็ ตอนนี้เขาทำเรื่องอัญมณีก่อน
อืม
ประมูลอัญมณี ช่วงนี้คุณหญิงคุณนายก็จะบินกันไป จะลงบินไปประมูลพวกอัญมณีกันที่คิตตี้ที่ฮ่องกง
ไป
ซึ่ง ทางคุณต้นไม้เนี่ยครับที่เป็นตัวแทนของคิตตี้เนี่ย
อืม
บอกว่า เราก็เสนอหลายๆอย่างให้เขาดูเพื่อให้เขาไปนำเสนอไว้
อืม อืม
เผื่อถ้าสนใจชิ้นไหนประเภทไหน เขาก็จะเรียกเรานี่ละโอกาสครับ
อืม อืม
ซึ่งถ้าเราจอยเขาได้ต่อไปอาจจะมีการประมูลที่ประเทศไทย
อืม
เพราะเขาเคยเป็นตัวแทนที่ประเทศไทยนะครับในการประมูล ของเนี่ย แต่ตอนนี้เขาบอกเขาไม่มีเครื่องมือ เขาไม่รู้จะเอาตัวไหนไปการันตีได้
อืม อืม
นิดเดียวเอง มหาศาล ซึ่งถ้าเรา จังหวะเนี้ยถ้าเราได้ก่อนนะ
อืม เนี่ยมันเป็นจังหวะถ้าเกิดว่าถ้าเราทำได้มันก็จะไปเลย มันก็ไม่ต้องก็คือแต่ถ้าเราเริ่มด้วยกลุ่มของเรากลุ่มเดียว ทุนมันจะน้อย คุณอาจจะได้สัก5 ล้าน3 ล้าน5 ล้าน
เบื้องต้นเนี่ยผมเข้าใจว่า
อืม
เราควรเอาของเรานี่เดินกันก่อน
เข้าใจครับ
จะมากจะน้อยเนี่ยเรามาพิจารณา
ก็ลองดูครับลองดูครับก็
แล้วเบื้องหน้าหรืออะไรก็มีโอกาส
คนละกี่หุ้นก็ว่า ไม่คนละกี่หุ้นกี่หุ้นก็ว่าไป
คือไอ้
คนละ
ก็คือ
step ก่อตั้ง
5,000 หมื่นละหมื่นอะไรก็ว่าไปใช่ไหม
เข้าใจแล้วครับแต่ทีนี้ เราจะไปสร้างความเชื่อมั่นให้สมาชิกที่จะมาเล่นหุ้นกับเราว่าเราไม่ได้หยุดแค่นี้
อืม อืม
เราต่อยอดให้
คือผมว่าเราทำเองอะได้แต่ที่อยากจะว่าที่อยากจะได้รวมกลุ่มได้มันก็ดีมันก็จะเร็วกว่า
มันจะได้บูม
ว่าโอกาสหน้าไม่
มันจะบูมกว่า
เพราะว่าตอนนี้นะ
จะบูมกว่า
คนมันจะเยอะ
เรา
ท่านมีเงินสักสมมติ
กว่า
เรา
ท่านประสงค์มีเงิน
ยังไม่ได้คุยกับเขาอะลอง
งั้นไม่ต้อง
เราคุยกับเขาก่อน
ไม่
ถูกว่าถ้ารวมกลุ่มนะ
ผมเหมือนกันนะผม
กลุ่มเขาคงอยากจะได้เป็นกลุ่มเขาเป็นตัวตั้ง
ก็ลง ผมไม่รออยู่แล้วผมรู้
ไม่
ไม่ต้อง
ไม่ก็คือพูดง่ายๆไอ้ตรงนี้มันไม่สามารถที่เป็นการตั้งได้หรอกครับมันจะต้องรวมกันเป็นแต่ละกลุ่ม
เป็นหนึ่งเดียวอ่ะนะ
นะเป็นหนึ่งเดียวคือไม่สามารถก็คือแม้แต่ชื่อเนี่ยอาจจะต้องมาโหวตกันว่าจะเอาชื่ออะไรด้วยซ้ำถูกต้องครับ
ชื่ออะไร นั่นแหละผมจะผมกลัวตัวนั้นแหละ
ไม่
ก็ต้องเอาชื่อชมรมเขาขึ้นใช่ป่ะ
มันต้องโหวตกันทุกคนนะครับแต่สมมติว่ามีห้ากลุ่มก็ต้องเอาตั้งชื่อมาห้าสมมติว่าเอาชื่อไหนเท่านั้นเอง
โหวตกันนี่
โหวตกันยกมือเอา
ยกมือ
สหรัฐ
ไอ้เรา
ยกมือ
สัตว์อะไรเนี่ยของเราเนี่ย
ไม่
ชมรมเนี่ย
ตั้งชื่อ
เป็นบริษัทเลยเราเป็นบริษัทเลยเนี่ยพระเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเป็น
นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับเนี่ย
ใช่
บริษัทเลย
ตัดชมรมออก
ใช่เอาคำมาชมรม
เอาชมรมออกแล้วเป็นบริษัทเลย
เอาชมรม
นั่นแหละเข้าใจแต่ว่าเรื่องตรงนี้ ก็คือพูดง่ายว่ายังไงก็ช่างเนี่ยตอนที่เริ่มมันจะมีวัตถุประสงค์ในการเริ่มเปิดบริษัทเนี่ย มันจะบอกเลยว่าเริ่มก่อตั้งจากใครมั่งชมรมไหนชมรมไหนมันจะอยู่ในรูปของความเป็นมาของการตั้งบริษัทนี้ นี่ชื่อของบริษัทเนี่ยลองไปโหวตกันว่าจะเอาชื่ออะไรก็เท่านั้นเอง
ค่ะ
ว่าแต่ว่าไอ้ความเป็นมามันมาหมดแล้วว่ามันจะมีใครมั่ง1 2 3 4มีอยู่10 คน20 คนก็ว่ากันไปแล้วถึงจะเกิดเป็นรูปมาตั้งเป็นบริษัท
เดี๋ยวนี้เสียประสงค์ต้องไว้งบเยอะๆหน่อยนะไปซื้อเสียง
ก็บอกนี่
ของเราอยู่
อย่างน้อย นี่อย่างน้อย50แล้วครึ่งหนึ่ง
ต้องเอาอะไรอยู่ ยังไงต้องเอาชื่อบริษัทเราให้อยู่นะ
ไม่เป็นไรตรงนี้ผมว่ามันก็คือมันอยู่ใน ความเป็นมา
ใช่ใช่
อยู่ในความเป็นมาของการตั้งบริษัทอยู่แล้ว
ครับ
บริษัทนี้เหมือนสมัยก่อนที่เขาตั้งไอ้ธนาคารกัมมาจลน่ะจนเป็นไทยพาณิชย์ถึงปัจจุบันนี้ครับ มันก็เหมือนเริ่มจากตรงนี้แหละเริ่มจากกลุ่มคนไม่กี่คนหรอก แต่มันจะโตได้เร็วขึ้น เพราะจากคนแต่ละคนเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแต่ละคนมีสมาชิกของตัวเองอยู่แล้ว แล้วอีกพอสมาชิกพอเปิดเป็นบริษัทอย่างนี้ปั๊บคนอื่นที่เขาจะเข้ามานะ จะมีประชาชนอีกเยอะที่จะเข้ามา เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าโอ้มันเป็นไปได้ตรงนี้เป็นไปได้ แล้วบริษัทนี้มันไม่ใช่ตั้งอยู่แค่บริษัทแค่ตรงนี้นะครับถ้าทำได้ถูกต้องเนี่ยมันกลายจะไปกลายเป็นบริษัทมหาชนแล้วเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใหญ่
ว่าผมดูไปถึงขนาดนู้นน่ะ
ครับ
คือไม่ได้ดูมาแค่บริษัทและอยู่ตรงนี้
ครับ
แต่ต้องการที่เข้าไปอยู่ในตลาดนู่นเป็นบริษัทมหาชนเข้าไปอยู่ในตลาดนู่น คือจะให้มันโตอ่ะ
ใช่แล้วต้องให้เป็นหนึ่งเดียว
ใช่ก็คือให้เป็นหนึ่งเดียว
คือ ที่พี่ทนายว่าแหละพระเราจะกลายเป็นคอยชนิดหนึ่งนะที่มีราคา
ใช่
ถูกต้อง
ผมบอกให้
ใช่
จะแย่งกันเลยนะต่อไป
ใช่ต่อไปก็
เพราะอะไรซื้อหุ้นบริษัทคอยนี้โอ้โหมัน
ต่อไปจะหาพระยาก
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้น
ใครก็อยากจะหุ้น
หุ้นมันขึ้นนะพี่
ใช่ใครก็อยากจะซื้อหุ้น
ใครก็ช้อนจริงไหมฮะ
ใช่
แล้วหน้าพระใส่เข้าไปใส่ไปนี่แย่งกันเลยครับ
ที่เรียกว่าการพระ
ซื้อหุ้นเรา
เราต้องเตรียมตังค์ซื้อหุ้นแล้ว
อย่าลืมว่า พระเราต่อไปมันจะกลายเป็นวัตถุโบราณ
ใช่
เพราะของเราเกิน100 ปี
ใช่ครับ
จะกลายเป็นวัตถุโบราณ นี่ก็คือเราสามารถที่จะเราของเราไม่ใช่จะทำเพราะพระเครื่องอย่างเดียวเราจะต้องทำวัตถุโบราณเครื่องลายครามเหรียญกระสาบเหรียญที่ระลึกเพราะตอนนี้ต่างประเทศไปอย่างเหรียญที่ระลึกเราต้องส่งไปสหรัฐด้วยแหละ เหรียญกษาปณ์เนี่ยแล้วก็ส่งกลับมาเขาเข้าไปตรวจเสียตั้งหลายเป็นพันน่ะ แล้วทำไมเมืองไทยเราทำไม่ได้คนไทย
ก็ต้องมหาชนแล้วต้องเข้ามาชน
มันเป็นของคนไทยเลยจริงๆ
ถ้ามาทำแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาชนนะ
คือพูดง่ายว่าถ้าทำบริษัทแล้วมันโตไปตามที่เราคิดเนี่ยมันก็เข้ามหาชนได้
ไปที่
ไอ้ที่ผม บอกที่พี่เขาแนะนำนะครับไอ้การจดขึ้นทะเบียนกับพิพิธภัณฑ์สำนักพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเราเคยจด แต่ผู้ร่วมหุ้นก็เบี้ยว ก็เลยต้องหยุดก่อน ตรวจแค่เก็บเขาเก็บเราองค์ละ200-300เองเขารับรองให้อีกทีนึงด้วยครับเพื่อจะให้เราเนี่ยไปส่งออกรับรองว่าของพวกนี้ส่งออกได้นะ อย่างนี้เลยครับแล้วยังมีอีก20กว่ารายการ ส่งข้าวสารส่งพืชผลทางเกษตรได้อีกนะครับมีให้อีก คือคุณจดบริษัทแล้วเนี่ยมันครอบคลุมเลย
คือบริษัทเนี่ยมันเป็นของมาตรฐาน ทั่วโลก บริษัท ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศก็เป็นบริษัทเหมือนกันหมด เราไปจดเป็นห้างหุ้นส่วน มันก็แตกต่างจากเขาเขาก็ไม่รู้ว่าห้างหุ้นส่วนคืออะไรต้องไปนั่งอธิบายแต่ถ้าคำว่าบริษัทเนี่ยมันได้ใช้สากลทั่วโลกและกฎหมายมันเหมือนเดียวมันเหมือนกันหมด มันต้องมีผู้ถือหุ้นมีคณะกรรมการมีการทำงานมีตัวองค์กร
เครื่องเป็น
มีตัวองค์กรมีที่ตั้งที่แน่นอน มันจะคนละเรื่องที่ตั้งมาให้ชมรมเรื่องสมาคมก็เป็นคือสมาคมมันเล็ก เหมือนมูลนิธิสมาคมมูลนิธิมันเล็ก
โอเคครับ
มันจดแค่องค์กร แค่องค์กรใน เขตเท่านั้นเองมันไม่ได้จดกับกระทรวงพาณิชย์ อันนี้เราต้องไปจดที่กระทรวงพาณิชย์ เราต้องตั้งไว้เป็นระเบียบมีวัตถุประสงค์ที่แน่นอนมีองค์กรยังไงมีใครถือหุ้นมีใคร เป็นกรรมการ จะต้องมีวัตถุต้องประชุมกันกี่วันประชุมกันยังไงด้วย ไอ้ตรงนี้ไม่ยากหรอกเพราะว่าเดี๋ยวอธิบายไม่ได้ ว่า ดูได้ตรงนี้มันเป็นกฎหมาย ให้ไม่ยาก แล้วก็ทางการทำบัญชี เงินเข้างานออกงานจดต้องไปพอได้บริษัทเขาก็ต้องไปจดก็ต้องไปเปิดบัญชีธนาคารเป็นชื่อบริษัท แล้วก็ใครมีอำนาจเซ็นเข้าออกมั่งใบเบิกต้องผ่านใครมั่งจะต้องมี อันนี้เป็นระเบียบภายในของบริษัทอีกที เป็นขั้นตอนเป็นระเบียบภายในของบริษัทว่าระเบียบตรงนี้ทำยังไงต้องเวลาเบิกจ่ายอะไรมันต้องมีอีกทีนึงไว้ชงไว้เชื่อต้องมี อะไรพวกนี้ หลักฐานการจ่ายเงิน หลักฐานการจ่ายเงินหลักฐานการรับเงินต้องมี รับเงินเพราะอะไรจ่ายเพราะอะไรพวกนี้
ที่เมื่อเทียบกับวงการตรวจพระศิลปะวัตถุ แกเขียนไว้แน่นมากครับ
อืม
พร้อมที่จะลุยกับเรา
อืม
อันนี้ก็ถือว่า
1 2 3เลยครับสูงกว่าระดับของ
แน่นอน
อะไรอ่ะ
ผม
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยหรือวงการประมูลทั่วไปเนี่ยไปถึงวงการประมูล
ไม่เกี่ยว
เหมือนเป็นบทความเหรอคะหรือว่าเป็น
พวกเขา เขียนมาให้เลยครับ
วิจัย
มันจะไหนกัน
เขาคิดมาให้เลย
อ๋อเหมือนเขียนเป็นหนังสือเหรอคะ
เขาเขียนจาก เขาเขียนแบบจากความรู้ของเขาอ่ะเหมือนบทความก็เลย
ความรู้เขาเลยครับ
นะ
อืม
บทความเขาว่าเขาไปค้นคว้ามาจากไหน
ประเภทอื่นไม่ได้
เขาจะมีเชิงอ่าน เขาจะมีเชิงอ่านว่าไอ้เรื่องตรงนี้เอามาจากตรงไหนยังไงบ้าง
เหมือนคล้ายๆวิจัยเรื่องนั้น
ใช่ใช่หมายวิทยานิพนธ์
ใช่ใช่ คือเขาวิจัยกับผมมาพักแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้เขาเขียนสคริปต์ให้ไอ้ step ให้เรา
step ให้เลย
สองอยู่ในระดับเดียวกับสถาบันวิจัยทางธรณีวิทยาและโบราณคดีของเราไปถึงนั่นเลยนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ชั้นนำระดับโลก
อืม
เนี่ยเช่นออกฟอร์ด แล้วอะไรเนี่ยแล้วมอส เนี่ยที่เขาเทียบให้ดูว่าเราเนี่ย
โอ้
เมื่อไปถึงจุดนั้นเราจะเทียบเท่ากับสถาบันพวกนี้เลย
อืมเนี่ย
เขาคิด
พอเราได้เห็นมันเมื่อมีบทความตรงนี้เราก็เท่ากับว่าบริษัทเราเนี่ยเทียบเท่าสถาบันในต่างประเทศเลยในการตรวจพิสูจน์
เนี่ยเขาบอกว่ามีแค่โอลิมปัสกับไอ้เครื่องตรวจคลื่นแม่เหล็กโลก
โอ้ยวัตถุโบราณ ไม่ขึ้นแม่เหล็กเท่านั้นเอง
เนี่ยเราไปไกลนะครับ
แต่นี่คือแม่เหล็กมันแพงมันก็คือทั้ง15 ล้านที่ถ้ารวมกลุ่มแค่นี้มันจะไม่ไหวแต่ว่าถ้ารวมได้กลุ่มใหญ่เลยมันก็จะทำได้ทีเดียวเลยคือเราก็ต้องลองคุยก่อน เพราะถ้าเราคุยไม่ได้เราก็มาเริ่มของเราก็ค่อยเริ่มของเราแต่ถ้าเราคุยได้มันก็ถือว่า สามคุยห้ากลุ่มอาจจะได้ค่อยขยายไปพอเขาเห็นแล้วเราค่อยขยายไปอีกทีนึง
ครับ
เพราะตอนนี้เราได้บริษัทแล้วเราได้เครื่องนี้เราไปออก ของนั่นได้แล้วออกของ พิพิธภัณฑ์ได้แล้วเพราะพิพิธภัณฑ์ไม่จำเป็นต้องมีเครื่อง
ใช่ครับ
เอ็กเครื่อง ตรวจอายุ
ตรวจขึ้นใช่ครับ
งั้นเราก็ออกตรงนี้ก่อนพอออกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคนก็วิ่งมาแล้ว
ก็แบบที่พี่ทนายว่าครับต่อไปกรมศิลป์อาจจะต้องมาใช้กับเรา
แต่เราต้องจดบริษัทก่อน อืม
ก็เกี่ยวกับ กรมศิลป์ว่าแล้วก็กรมทรัพยากรวันนี้ก็ต้องมาใช้
ใช่ต้องใช้อย่างนี้ทีนี้ก็คือพอพิพิธภัณฑ์รับรองปั๊บ
ใช่ครับ
แล้วมันก็เป็นมาตรฐานแล้วทีนี้ใครก็บอกเออต้องเอาตรงนี้ไปตรวจนะ
นี่นะครับข้อดีครับท่านบอกว่าตรวจได้
นะ อืม
แม้พระไม่มีลาย
อืม
ไม่มีประวัติ ไม่มีสไตล์เพราะอิงฟิสิกส์แม่เหล็ก
อืม อืมอืม มีฟิสิกส์แม่เหล็ก
แม่เหล็กล้วนๆเลยครับแล้วก็
อืม
ไม่อิงความเห็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับแต่วัดได้จริงจากตัวพระ
อืม
นี่เขาเขียนไว้ให้เราเลยนะ
อืม
จากที่เขาค้นคว้าอยู่
อืม
สามารถสร้างฐานข้อมูลแม่เหล็กของพระแท้แต่ละยุคเนี่ยเราจะเป็นต้นตำรับ
ได้เลย โอ้
ได้มาตรฐานโลก
อืม
นี่แหละครับที่เขา
อืม
คือเขาวิเคราะห์ให้จนเราถ้าเราพร้อมในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
เรียบร้อย
เป็นหนึ่งเลยครับ
มันเป็นหนึ่งเลยทีนี้ก็คือเนี่ยถึงบอกว่าอยากจะให้คุยก่อน
เป็นอะไรก็
คือที่บอกอยากให้คุยทุกกลุ่มก่อน เราคุยก่อนถ้าไม่ได้เราก็เรื่องของเราแล้วเราก็
จะได้
ใช่
ไปเริ่มจากพิพิธภัณฑ์ก่อนเดี๋ยวเราใช้เครื่องมือของเราก่อนตรงนี้เราก็ไปได้ของเราแล้ว
ใช่
ระดับหนึ่ง แล้วพอไปได้ตรงนี้ระดับหนึ่งปั๊บเราค่อยขยาย พอนั่นเสร็จปั๊บทีนี้
เพราะประสาทมันเนื้อไม่เนื้อละเอียดนิด
ถ้าพิพิธภัณฑ์รับรองปั๊บเราก็ประกาศได้แล้วประกาศได้ทั่ว
เสียแยก
ประกาศข่าวได้แล้วทุกคนก็จะวิ่งมาเลยที่เรา
เอา
แถลงได้เลย
เราก็ไม่ต้องพึ่งกลุ่มคนอื่นเขา
เนื้อดินก็มี
แต่ว่าถ้าตอนนี้เราคุยได้เขารวมกับเรา
แต่ว่ามันไม่ใช่เนื้อ
มันก็ทำให้เราเร็วขึ้น
เนื้อมันมีมวลสารเรื่องอะไร
เพราะว่าสาร
นะจะเป็นอย่างนี้
นี่นะเนื้อนั้นกับเนื้อ
เนี่ยเขาสรุปมาว่าถ้าคุณมีเครื่องมือชุดนี้พร้อม
อืม
อันนี้
อะไร
โตตั้ง
SOP
อืม
และฐานข้อมูลแม่เหล็กจริง
เนื้อกินนะแต่ทีนี้
ของพระเครื่องไทยคุณจะอยู่ในระดับสูงที่สุดในโลก
เนื้อเนี่ย ตัวดูเนื้อด้วยเนื้อโต
อืม
นะครับแล้วก็
ไม่รู้ว่า
ในมิติการตรวจสอบอายุพระเครื่องแบบไม่ทำลายด้วย นะครับแล้วก็ วิธีวิทยาศาสตร์แท้จริง
ประสาทใช่ปะ
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แค่ระดับคิตตี้ แต่เป็นระดับเหนือกว่า
มันเนื้อประสาทจะละเอียด
ด้านความแม่นยำและ
จะมี
พิสูจน์ได้เนี่ยครับเขาสรุปมาให้เลยเป็นนิยามเลย
อืม
โตมันสารจะ
เนี่ย จะแปลเราจะไปถึงขนาดนี้แหละเพียงแต่ว่า ตอนนี้อยากจะลองให้คุยก่อนถ้าคุยไม่ได้เราก็เริ่มของเราเอง
ใช่ครับ
จดบริษัทของเราเองแล้วเราเริ่มของเราเองแต่ว่าที่เรา
ไม่เขียนนี่
ก็คือเราไม่ทำก่อนก็
เขียนนั้นไปเขียนในที่รหัสนั่น
ลองดูว่าพวกที่เขาจะไปกับเราไหม
ป้าตาม
ถ้าเขาไม่ไปกับเราก็มาทีหลังก็นั่นเรื่องของเขาเขาก็ได้แค่มาเป็นผู้ถือหุ้น
ลายเนี่ย
เราก็ไปของเรา
เป็น
ใช่ครับ
นั่นอีกทีนะ
เราอาจจะไม่ได้งบประมาณ
อืม
มาไว
อืม
ก็ทำเราก่อนเลย
ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่า โอเคถ้าเกิดว่าเขารวมปั๊บเราก็ได้เครื่องเลย
คนที่ดูว่าใช้ได้
ได้เครื่องปั๊บมันก็เป็นมาตรฐานเลยทีนี้
เราก็ต้อง
มาตรฐานเพราะ
มาตรฐานโลกเลย
เรามีวิชาการจับต้องเลย
อืม
เพราะเครื่องมือที่เราวิเคราะห์อยู่เนี่ย คือทำพลอยไว้แล้ว เหลือแต่ปัจจัยอย่างเดียว
เอาดู
ซึ่ง ผมเทียบเชิญด็อกเตอร์ไว้แล้วครับแกพร้อมที่จะมาลุยแล้ว
เนี่ยเรามีนักวิทยาการด็อกเตอร์ขนาดระดับนี้ เวลามีปัญหาเขาจะมา present ให้เราเอง เขาจะมาโจเขาจะมาสู้กับระดับด็อกเตอร์ต่างๆเพราะของเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั้นไม่ต้องห่วงเลย ในเรื่องความมั่นคงหรือความน่าเชื่อถือเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทันทีเลย เพียงแต่ว่าเราทำให้ถูกทางเท่านั้นเอง
แต่เนื้อที่เข้า เรื่องระดับตรง
ทำให้ถูกทาง
ถ้าเป็นในกลุ่มด็อกเตอร์ในสถาบันก็ไม่ออกมาแน่ครับ เขาไม่ออกมาเล่นกับเราหรอก เพราะ พวกนี้ก็จะสงวนตัวเอง ทั้งที่รู้ว่า ตรวจได้แต่ฉันไม่บอกฉันไม่รับรองใครก็ได้
อืม
แต่เราเจอเราไปทดสอบมาหมดแล้วนะครับทุกค่าย แต่พอถึงเวลาจะ เซ็นไม่เซ็น
เขียน ไม่ใช่
ไม่รับรอง
อืม
เราถึงต้องหันมาทำ
ไปซีเอ็น
หาแนวทางใหม่ เพราะไม่งั้นก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับพวกเราก็จะเล่นแต่โดนเขาตีเก๊อยู่เนี่ย
อาจารย์ ครับ
เกิดพระ
พุ่งเลย
มี
พุ่งเลย
เรียกพี่มีสถิติใหม่
ก็
50
50
สถิติใหม่แคนไซส์
คนนี้มาทำลายสถิติ
อืม
พุ่งสูงมากเลย
อืมอืม
47 46นี่ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วที่ผม
46 47นี่ถือว่าเยอะแล้ว
เนี่ย27ขึ้น27ได้
มันรุ่นแรกๆเลย
แรกๆเนี่ย ตรวจจนรู้ว่าองค์ไหน
นี่
เป็นเบอร์
เนี่ย 75ตีมันตีเก๊หมด
พี่
ผมจะตีหมดแกเก๊
นี่ของที่เขาที่มาตรวจนี่เป็นของหมอโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
นี่ก็นโยบาย
แต่มันไม่ได้มาเองเขาเอง
ของคุณหมอนะครับพี่นี่คุณหมอส่งมาตรวจ
อืม
เนี่ยเป็นเที่เข้ามาเนี่ยอาทิตย์ที่ละ5 องค์ 6 องค์
ไม่เป็นไรครับพี่ก็
อืม
ใครลงมากก็ได้ทำเร็ว
ถูกต้อง
เราก็ต้อง
ก็ไปช่วยกันหา
คือลองไปนั่นรวมคุยกันครั้งหนึ่งถ้าเขาไม่เอาเราก็ไม่สน
ไป ไม่สน
เป็นไรครับ
เราก็ทำของเราแต่ว่าถ้าเขาเอามันก็เร็ว
ใช่
เร็ว
แล้วเขาจะอยากตกขบวนไหม ก็ต้องถามว่าอยากจะตกขบวนไหมล่ะ
ทีหลัง มาทีหลังมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะข้อมูลนี้ผมไม่ได้เผยแผ่เพราะเราจะเผยแผ่ผมจะไปนั่งคุยกับ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วหุ้นละเท่าไหร่
ก็จะเอาแนวทางนี้ไปบอก
หุ้นละเท่าไหร่
หุ้นละ100
ร้อยเดียวครับพี่
ร้อยเดียวเหรอ
สองเต็ม
พี่เอาเยอะๆพี่ก็ขายหุ้น
หมื่นหุ้น
โอเค จดชื่อไว้เลย
ถ้าผมมีบริษัทของผมเนี่ยผมเป็นบริษัทแล้วมาได้ทองได้นี่ตัดออกแล้วมันเป็นบริษัทเครื่องไทยสายวิทยาศาสตร์ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นค่ะ
สองเสียงแล้ว
เดี๋ยวไปขายน้ำมาช่วยค่ะ
เท่าแก่ลังนกนี่พูดยาก
แก่ลังนก
เท่าแก่ลังนกไม่เจอลังนกมาฝากน้องๆบ้างเลยนะเท่าแก่ลังนก
ไม่ตัวเองยังไม่ได้กินเลย
ขายหมด
ทำหนึ่งเดียวทำแล้วไปส่งเขา